แม็กโฟ แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร ปุ๋ยอินทรีย์ชุดประหยัด ชุดปุ๋ยแม็กโฟอินทรีย์ ชนิดปุ๋ย พ่นฟื้นฟูบำรุงหน้ายาง สูตรนาโนทำหัวเชื้อได้อย่างละหนึ่งลิตร อัตราส่วนผสมใช้ หนึ่งร้อยซีซี ต่อเป้ สิบหก ลิตร หลักการพ่นเฉพาะหน้ายางกรีด หรือ จากโคนต้นยางงัดขึ้นถึงหน้ากรีด ให้ชุ่มชื้น หน้าแล้งหน้าหนาวขาดน้ำฝน ควรพ่นอย่างมาก เพราะจะเสริมสร้างความชุ่มชื้นให้กับหน้ายางกรีดได้เป็นอย่างดี ระยะ พ่นทุก เจ็ด หรือ สิบห้า วันต่อครั้ง จะทำให้ผลผลิตดีต่อเนื่อง และเร่งฟื้นฟู เปลือก ยางขึ้นมาใหม่ด้วย น้ำยางไหลดีไหลนาน เปอร์เซ็นต์ยางดี อย่างต่อเนื่อง พ่นง่ายสะดวกและประหยัดเวลา
นี่นะครับ หลังจากใช้พ่นแม็กโฟ สองรอบนะครับ พ่นแม็กโฟสองรอบ จะได้น้ำยางประมาณนี้นะฮะ นะฮะดูนะฮะ ประมาณนี้ครับ พ่นแม็กโฟสองรอบนะครับ น้ำยางออกดีมากเลยครับ อย่าลืมใช้แม็กโฟนะครับ พ่นแค่สองรอบนะฮะ ได้ประมาณนี้นะฮะ เป็นที่น่าพอใจเลยครับผม โฟสองรอบอย่าลืมใช้นะครับ ผมใช้แล้วเห็นผลครับ ก็คือเอา กระเป๋าวางไว้บน ลวดไม่ได้เลย นี่นะครับ ในข้างล่างก็สอง ข้างบน นี่นะครับ สองรอบแค่นั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับชาวสมาชิกชาวสวนยาง อย่าลืมใช้แมคโครนะครับแค่พ่นไปสองรอบแค่นั้นครับ ดูสิครับ ผลผลิตที่ได้ครับ
ชุดปุ๋ยแมคโฟอินทรีย์ชุดปุ๋ยแมคโฟอินทรีย์ชนิดพ่นและ ทาฟื้นฟูบำรุงหน้ายาง ใช้เพิ่มผลผลิต แก้ยางไตนึ่งหรือยางหน้าตาย หน้ายางนิ่มกรีดง่าย น้ำยางไหลดีไหลนาน เปอร์เซ็นต์ยางดี ลองใช้ดูครับ